เริ่มบรรจุรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเขาเขียว กิ่งอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมอายุราชการจนถึงวันเกษียณอายุ สี่สิบสอง ปี สาม เดือน ยี่สิบเก้า วัน
สำหรับรองบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนเกษตรสุขราชบำรุงอำเภอนครไทยพิษณุโลกนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็รับราชการมาจนถึงวันเกษียณรวมทั้งสิ้น สามสิบแปด ปี และก็ได้อายุราชการทวีคูณอีก ห้า ปีครับรวมเป็น สี่สิบสาม ปีครับ
บรรจุราชการครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนวัดบ้านใหม่พนมทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการทั้งหมด สามสิบหก ปี เก้า เดือน สิบสอง วันค่ะ
คุณนกก็บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโป่งนกแก้วอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมอายุราชการก็ สี่สิบสอง ปีปีนี้ค่ะ
ค่ะ คุณครูติ๊กเริ่มบรรจุครั้งแรกนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกค่ะ ที่โรงเรียนวัดแหลมพระธาตุ อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกนะคะ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปีค่ะ
โรงเรียนที่บรรจุครั้งแรกนะคะโรงเรียนเกษตรสุขราชบำรุงอำเภอนครไทยของจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะอายุราชการของครูตาก็คือ สามสิบแปด ปีนะคะรวมวันทวีคูณอีก ห้า ปีก็จะเป็น สี่สิบสาม ปีค่ะ
เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านโนนตูม กิ่งอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้านับถึงวันที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเวลาที่รับราชการทั้งหมด สามสิบหก ปี สอง เดือน ยี่สิบเจ็ด วันค่ะ
บรรจุครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนวัดบ้านพังน้อย ตำบลท่าเสา อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร เขตสองค่ะ รวมอายุราชการทั้งหมดนี้ สามสิบ ปีค่ะ
ครูสุเริ่มเริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ปี ส สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนบ้านน้ำจวง อำเภอชาติการนะคะ แล้วได้ย้ายมาที่อนุบาลพิษณุโลก รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็บวกวันทวีคูณเป็น สามสิบสอง ปีค่ะ